ต่างฝ่ายก็ต่างเคารพธรรมเคารพวินัยนั่นนี่คือเคารพพระพุทธเจ้า อ่อนน้อมถ่อมตนอ่อนน้อมถ่อมตนเราไม่มีอะไรที่บอกว่าดีเลิศประเสริฐฟ้ามีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นเลิศประเสริฐที่สุด ไม่มีทิฏฐิมานะ อ่อนน้อมถ่อมตนจิตไม่แข็งกระด้าง ไม่ใช่หน้าด้าน หน้าจะบางมีความละอายอยู่ตลอดอยู่ตลอด นั่นเลยคือธรรม นั่นเลยคือพระนั่นเลยคือสมณะ อีกพวกที่ผิดธรรมผิดไปไหนก็คือพวกหน้าด้าน พวกไม่มีความละอาย พวกนี้เลวกว่าสัตว์เดรัจฉาน ก็เห็นในข่าวนี่ เราไม่ได้ดูล็อกลูกให้ดูเราไม่อยากดู แต่ฟังแล้วมันก็เทือนใจเราเท่านั้นแหละ แล้วผมมีส่วนเกี่ยวข้องไปไหน ก็จะถาม หรือจะมาจ้องแต่หลวงปู่หลวงตารูปนี้เหรอว่าผิด นั่งฟังธรรมหาข้อที่มันผิดหาเรื่องหาราวทันที ผิดคนอื่นแลเห็นเป็นภูเขา ผิดของเราแลเห็นเท่าเส้นผม ตดคนอื่นเหม็นเบื่อเราเหลือทน ตดของตนถึงเหม็นไม่เป็นไร จะเป็นอย่างนั้นเหรอ ผมไม่ได้โทษทานนะที่ผมพูด ผมกราบขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ทุกรูปที่เป็นพระดีพระผู้เลิศผู้ประเสริฐยกพระองค์สังฆราชไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ผมพูดเฉพาะไอ้พวกตะลิถีนอกที่ต้องรอยเท่านั้น ผมอยากเห็นพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตั้งเป็นกองทัพธรรม นำทางด้านตำรวจทหารกลุ่มนี้ออกกวาดล้าง พวกดิลถีนอกรีดนอกลอยพวกทำลายศาสนา ถ้าพระ รูปไหนจับเงินจับทอง ก็ไปตักเตือนซะให้หยุดซะ ใช้จ่ายเงินทองให้หยุดซะถ้าไม่หยุดจับสึก พระรูปไหนขุดดินดายะ พระรูปไหนขับรถเล่น พระรูปไหนเล่นบ้องปืนบ้องไฟเล่นหุ้นเล่นอะไรนี่ หรือพวกเครื่องรางของขลังนี่ ไปตักเตือนซะ ให้หยุด ถ้าไม่หยุดจับสึก ผมอยากเห็นอย่างนี้ อยากเห็น พระทุกรูปเป็นพระเท เคารพพระพุทธเจ้า เคารพพระธรรมเคารพพระสงฆ์ ผมไม่อยากเห็นเป็นพระอาปีแบบนี้ เต็มโลกเต็มสงสาร พ่อแม่ครูอาจารย์มียศถาบรรดาศักดิ์ สามารถที่จะกระทำได้นี่ ตำรวจทหารก็ว่างอยู่นี่ทหารก็มีเยอะอยู่นี่ มันทำได้ ถ้าทำไม่ได้พระเจ้าอโศกมหาราชทำไม่ได้หรอก พระโมคคัลลีบุตรก็ทำไม่ได้ ต้องอาศัยบุคคลผู้มีส่วนเกี่ยวข้องส่วนมาก มีพวกทหารเป็นต้น เห็นไหมกันก็มีในพระสูตรนี่ที่พระเจ้าอโศกมหาราชนี่ สั่งพวกทหารให้ไปโน่นให้ไปนี่ให้ไปดูพระ ไประงับเหตุในพระที่ทะเลาะกัน มันก็มีในพระสูตรนี่ พ่อแม่ครูอาจารย์ ยิ่งได้เรียนมากผมไม่ได้เรียนผมศึกษาเล็กน้อยแค่นั้นนะ ถ้าเป็นไปได้นี่โอ้ยถ้าทำได้นี่ กึ่งพุทธกาลในประเทศไทยนี่จะปรับสภาพทันทีเลย พวกขยะพวกนี้ เผาทิ้งให้หมดเนี่ย เศษขยะพวกนี้สิ่งที่มันเป็นสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นนี่ต้องเผาทิ้งให้หมด สิ่งที่หอมตลบอบอวนจะเกิดขึ้นในพุทธศาสนา ทำได้นี่พ่อแม่ครูอาจารย์ ทำไมทำไม่ได้ถ้าจะทำหรืออะไรค้างคาอยู่เลยพ่อแม่ครูอาจารย์ผมกล่าวเข้ามาด้วยนะ ไหนล่ะที่ตั้งขึ้น เป็นผู้พิทักษ์ธรรม ตั้งขึ้นร่วมกันที่ ทุกวัดวาอารามนั่น กองทัพธรรมก็ตั้งขึ้นร่วมกันทุกวัดวาอารามที่ ให้เป็นกองทัพธรรมกองทัพธรรมหมายถึงอยู่ในธรรมอยู่ในวินัย ศีล227ข้อต้องไม่ด่างพร้อยอยู่ในนั้น ถ้าจำเป็นต้องอนุญาตบางสิ่งบางอย่างอย่างคณะสงฆ์ เห็นว่าสมควรเล็กๆน้อยเราค่อยว่ากัน คณะสงฆ์ไม่ใช่ว่าเฉพาะส่วน คณะสงฆ์ต้องทราบไปถึงพระองค์สังฆราชด้วย ด้วยเหตุด้วยผลอย่างนี้ด้วยเหตุผลอย่างนี้ แต่สำหรับผมนี่ไม่มีทาง ผมก็เคารพพระพุทธเจ้า ถ้าจะให้ผม ลดหย่อนผ่อนไปนี่ผมขอตายซะ ผมไม่สามารถทำได้ เพราะผมเคารพพระพุทธเจ้า เขากราบเขาไหว้ผมนี่เขาไม่ได้กราบไหว้ผมเขากราบไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ผมต้องทำเป็นแบบอย่างตัวอย่างให้เห็น ไม่ใช่ว่า ตัวเองไม่มีอะไรที่จะให้เขากราบเขาไหว้ อยากทำอะไรก็ทำอยากทำอะไรก็ทำ อวดอุตริมนุษยธรรมว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษ มันปล่อยวางได้เหรอ ถ้าปล่อยวางได้แล้วมาบวชทำไม พี่ว่าอยู่ไหนปล่อยวางได้หมด สามารถที่เป็นพระอรหันต์ได้เปรตผีนั่นพูด นี่พวกปากเน่าปากเหม็นมันพูดนั่น อย่างนั้นพระพุทธเจ้าจะทำเพียรทุกขกิริยาต้องสลบสลายสามหนปางตายนับไม่ถ้วนหรือพ่อแม่ครูอาจารย์ หรือจะเอายังไง มีในพระวินัยข้อไหน ที่พระองค์อนุญาต แม้พระองค์เป็นผู้บัญญัติพระองค์ก็ยังเคารพธรรม เคารพวินัย ดูแลปกป้องรักษาเพื่อลูกเพื่อหลานต่อมาจนถึงปัจจุบัน พอเรื่องเดียวนี้เรื่องเงินนี่แหละเรื่องอสรพิษนี่แหละ จึงทำให้พวกพระมันหน้าด้านไม่มีความละอาย ผมอยากเห็น ทุกจุดของวัดวาอารามเป็นการตั้งขึ้นแห่งกองทัพธรรม เอาธรรมเอาวินัยเป็นใหญ่ ชะล้างสิ่งไอ้สกปรกโสโครกสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นเหมือนพระโมคคัลลีบุตรและพระเจ้าอโศกมหาราชพากระทำมา ถ้าเป็นอย่างนั้นได้โอ้ยสว่างสวัยแล้ว ในประเทศไทยนี่ เห็นเนื้อนาบุญของโลกเป็นเนื้อนาบุญของโลกเนี่ย วัดนี้ก็เป็นเนื้อนาบุญของโลกตามแบบฉบับของพระพุทธเจ้าที่บัญญัติ วัดนั้นก็เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่ได้แตกแยกนิกายไม่ใช่นิกายนั้นนิกายนี้รวมที่ธรรมที่วินัยเสมอกัน แยกเป็นเพียงสองนี่ฝ่ายคันธธุระมีวิปัสสนาธุระ วิปัสสนาธุระก็พระอยู่ป่า หรือวัดวาลาไหนท่านไม่ยอมรับนิมนต์ ท่านก็เอากลุ่มนั้นจุดนั้น เป็นธุระ ที่เรียกว่าเป็นฝ่ายวิปัสสนาธุระ ผู้ที่เป็นฝ่ายคันธธุระ ก็มาดูแลกัน มีอาหารเป็นต้นมีจีวรมีที่พักที่อาศัยก็ดูแลกัน มันก็ถูกต้องด้วยความเมตตาต่อกันด้วยความเคารพกัน พอมีบ้างไหมล่ะ ที่ผมพูดเพื่อส่วนรวมนะ ผมพูดเพื่อความสามัคคีนะขอให้ครูอาจารย์เข้าใจด้วย ผมไม่ได้พูดเพื่อแตกแยกสามัคคีนะ ถ้าต่างฝ่ายต่างเห็นความสามัคคีเป็นใหญ่รับรองไม่ทะเลาะกัน ทำวินัย ศีลของพระคือความสามัคคีของพระ ถ้าพระทุกรูปอยู่ในศีล227ข้อความสามัคคีก็เกิดเท่านั้นเอง ไม่ต้องทะเลาะกัน ไม่ต้องแตกแยกสามัคคีกัน พระพุทธเจ้าบัญญัติศีลขึ้นเพื่อความสามัคคีนะ อันนี้แตกแยกสามัคคีกันก็อยากจะทำอะไรก็ทำ เรื่องของข้าพเจ้า เรื่องว่าน้อยอย่ามายุ่งเขาไม่อยากจะยุ่ง แต่นี้คือพ่อผมนะ ถ้าพวกท่านทั้งหลายไม่คิดว่าพระพุทธเจ้าคือบิดาแล้วมาบวชหามันทำไม ถ้าหน้าด้านก็ศึกษาลาเพศไปซะ ถ้าไม่ศึกษาลาเพศก็เอาผ้าเหลืองออกซะ บินเราก็หนังหมามาห่มซะ มันจะได้จบผมกล้าพูด ผมพูดเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นกองทัพธรรม แสดงให้เห็นว่านี่คือกองทัพธรรมแท้ ขอให้หมู่คณะครูบาอาจารย์เข้าใจด้วย อย่างนั้นจะเป็นกองทัพธรรมได้ยังไง มันก็เป็นไปไม่ได้ผมอยากเห็นทุกวัดวารามเป็นกองทัพธรรม เป็นผู้พิทักษ์ธรรม เป็นผู้พิทักษ์หลักธรรมหลักวินัยเสมอกัน ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือไม่ต้องทะเลาะกัน พระพุทธเจ้ามันใหญ่ไงก็เอางั้น ก็เราบวชมาแล้วนี่ เดี๋ยวจะบวชทำไมบวชมาแล้วก็ให้ละให้วาง ถ้าคิดว่าละวางได้แล้วบวชมาทำไมผมจะถามพ่อแม่ครูอาจารย์คืน อยู่ทั้งโลกที่มีลูกมีเมียก็ละวางได้นี่ ถึงจะเอาอยัางไง บวชมาใช้สมมุติโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองทำไม ผมจะถามพ่อแม่ครูอาจารย์คืนเลย ผมตรงหน่อยนะ ผมไม่ได้บวชมาเพื่อลาภสักการะความสรรเสริญเดือนดอกผมบวชมาต้องการกระทำดีตามหลักคำสอนของผู้เป็นบิดาคือพุทธเจ้าเท่านั้น ผมต้องการเป็นพระอรหันต์ ชาตินี้ ผมไม่ขอชาติอื่นแล้ว ผมก็ปฏิบัติอยู่นี้นี่ ปฏิบัติตามหลักคำสอนศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิศีลสมาธิปัญญา ผมปฏิบัติตามอยู่ตลอดเวลา นี่ทางเดิน นี่จะบอกว่าเป็นการยึดมั่นถือมั่นมีหรือในหลักคำสอน ที่ว่าศีลถือศีลคือการยึดมั่นถือมั่น ทำสมาธิคือการยึดมั่นถือมั่น สร้างสติกำลังปัญญาคือการยึดมั่นถือมั่นมีในคำสอนบทบาทไหน ผมจะถามพระครูอาจารย์ ขอโอกาสกราบขอขมาด้วยนะ ผมไม่อยากเห็นทะเลาะเบาะแวงกันนั่น ผมอยากเห็นรวมตัวกันที่ธรรมที่วินัยในช่วงกึ่งพุทธกาลเท่านั้น